ตอนนี้เราอยู่ที่เสาเฉลียงครับ ซึ่งมันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ก็ลักษณะของเสาที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมว่าเป็นลักษณะเป็นเสาเป็นแท่งด้านบนจะเป็นลักษณะคล้ายดอกเห็ดจริงๆมันเป็นหิน2ยุคอะครับยุคข้างบนจะเป็นถูกหินยุคครีเทเชียนซึ่งก็คือที่ลักษณะเหมือนดอกเห็ดแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวฐานตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นหินยุคไดโนเสาร์ก็คืออายุจะต่างกัน 180 130 ล้านปี ใช้เวลานานครับเพราะว่าลักษณะแต่ก่อนก็คือฝนกัดเซาะลมและก็อุณหภูมิทำให้เจ้าทรายเหล่านี้อัดจนเป็นแท่งหินขึ้นมาทำให้ลักษณะเป็นเสาสูงๆนั่นเองครับ ลักษณะตัวฐานของ เพิงผานะครับ จะพบกัน ผุพังอยู่กับที่ ลักษณะของหินที่จะแบบโดนความชื้นแล้วก็ แตกหลุดออกมาเป็นแผ่นๆค่อยๆเลาะออก อนาคตมันก็ค่อยๆหลุดออกมา เป็นชิ้นๆ ข้างบนจะเป็นมวลหิน ภูพาน แล้วตัวฐานข้างล่างตรงนี้ จะเป็นหินอีกยุคหนึ่งหินสองยุคซ้อนกันอยู่ เส้นทางทางเดินครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นเพิงผาซึ่งแน่นอนว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนในยุคสมัยยุคหินเนี่ยเขาจะอยู่ตามเพิงผาเพื่อหลบภัย หรือไม่ก็หลบจาก ฝนที่ตกหนัก ถึงแล้วครับโซนภาพเขียนประวัติศาสตร์
จุดนี้ครับมีความพิเศษนะครับ มีภาพมากถึง 300 ภาพด้วยกัน และยังมีความยาวถึง 180 เมตรครับ ภาพแรกครับ ซ้ายมือภาพใหญ่ครับ ตรงนั้นจะเป็นภาพของช้างครับ เราจะเห็นงวงช้างอยู่ด้านขวามือครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆครับ มันจะเป็นภาพลักษณะเหมือนช้างกำลังว่ายน้ำครับ จุดสังเกตที่สันนิษฐานว่าเป็นช้างว่ายน้ำครับ เพราะว่าจะมีปลาครับ มีรูปปลาอยู่ใต้งวงช้าง แล้วเท้าหน้าของช้างเนี่ยมันยื่นออกมาด้านหน้าครับ เป็นท่าทางเหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ ซึ่งเราก็รู้ครับว่าช้างมันว่ายน้ำได้ครับ อย่างข่าวล่าสุดก็คือช้างว่ายน้ำจากฝั่งไทยข้ามไปที่สปป.ลาวนะครับ ใต้ท้องช้างครับ สังเกตนิดนึงครับ จะเป็นภาพของลูกช้างครับ จะมีลูกช้างอยู่ใต้ท้องช้าง ซึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเลือนลางไปมากนะครับ อาจจะเห็นลางๆนิดหน่อยนะครับ ขวามือครับด้านบนจะมีภาพปลาอยู่2ตัวที่หันหน้าเข้าหากันครับ สันนิษฐานว่าเป็นภาพของปลาบึกนะครับ ปลาบึกคือปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่เราสามารถพบได้ที่แม่น้ำโขงนะครับ เป็นปลาขนาดใหญ่ ยาวเกือบ 2 เมตร หนักเกือบ 100 กิโลกรัมตัวเต็มวัยนะครับ ภาพที่เป็นหัวสามเหลี่ยมนะครับ ที่อยู่ใต้ปลาบึกนะครับ ภาพเหล่านี้ทำให้หลายท่านเข้าใจผิดว่าเป็นภาพมนุษย์หรือเปล่า เอเลี่ยนหรือเปล่านะครับ หรือแจกัน นักวิชาการครับสันนิษฐานว่ามันเป็นรูปของอุปกรณ์จับปลานะครับ เครื่องมือจับปลา อย่างเหมือนปัจจุบันนะครับ ที่ลักษณะคล้ายกันเรียกว่าตุ้มหรือว่าพวกไซจับปลาพวกนี้นั่นเองนะครับ ดูจากบริบทของภาพเขียนเนี่ยเหมือนกำลังเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำนะครับ ส่วนภาพที่เป็นเส้นยึกยักซิกแซกไปมานะครับ รอบๆตรงกลางจะเป็นภาพของคลื่นน้ำหรือแม่น้ำนั่นเองครับผม ตรงกลางครับกลมๆจะเป็นภาพของเต่าครับ มีเต่าแล้วนะครับ ซ้ายมือของเต่าครับที่เป็นเหมือนสี่แฉกจะเป็นรูปของปลากระเบนน้ำจืดนะครับ หรือปลาราหูนั่นเองครับ มองขึ้นไปด้านบนสักนิดหนึ่งครับ จะเจอเป็นภาพของรอยฝ่ามือครับ ซึ่งรอยมือครับกลุ่มที่2เนี่ยมีประมาณ 200 กว่ามือ ภาพเขียนมีประมาณ300 ภาพนะครับ ภาพรอยฝ่ามือปาไปแล้ว 200 กว่ามือ มีทั้งมือขวามือซ้ายนะครับ เป็นเหมือนการลงนามครับ เหมือนการลงชื่อ แต่เนื่องในสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีการใช้ตัวอักษรครับ เลยใช้รอยฝ่ามือในการประทับลงไป เทคนิคเหมือนการเป่าสีครับ ในอดีตครับที่แม่น้ำโขงจะมีกลุ่มโลมาอิราวดีที่นี่ครับ ปัจจุบันนะครับในแม่น้ำโขงเนี่ยแทบจะหาได้ยากครับ เจอได้ยากมากนะครับผม เห็นในข่าวล่าสุดนะครับเพิ่งตัวสุดท้ายในประเทศลาวที่ตายไปไม่นานนะครับผม เป็นภาพแนวสลับกันไปมายาวลงไปถึงด้านล่าง 180 เมตร นี่แหละครับ เรียกว่าผาแต้ม แต้มคือการเขียนหรือการวาดนะครับ เป็นภาษาอีสาน แปลความหมายว่าผาที่มีภาพวาดนั่นเองครับ
โอเคครับตอนนี้เราจะไปที่สามพันโบกแต่ว่าเราต้องขึ้นรถ เพื่อไปลงตรงหาดข้างล่างก่อนในมีมัคคุเทศก์ด้วย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะพานำเที่ยวข้างในนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปล่องเรือข้างล่างกัน ตอนนี้เราลงมาอยู่ในส่วนของแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูน้ำลด นี่ลงจากเรือนะครับ นี่เจอโบกที่หนึ่งเลย ใหญ่โตมาก
เจ้าเสียจะได้นี่ เออติดสั่นโอ้ยเสียเปรียบ
ที่เราเห็นเป็นหลุมขนาดใหญ่เราเรียกว่ากุมภลักษณ์นะครับ หรือ pothole ซึ่งก็คือเกิดจาก การที่ เจ้าเม็ดกรวดหินนี่ชัดเจนมาก นี่คือเจ้ากรวดที่มันมากับน้ำแล้วมันก็ครูดถูไถตอนที่ยังมีน้ำไหลผ่านอยู่ หลุมก็ใหญ่ขึ้นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามขนาด ของกรวดแล้วก็ความแรงของกระแสน้ำ นี่โบก เยอะอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นโซนคล้ายๆแก่งครับ ลักษณะเหมือนแก่งแล้วมีกลุ่มพลักเยอะมาก โบกมันแปลว่าหลุมครับ หลุม3,000โบกก็มีประมาณ 3,000 หลุมโดยประมาณ จริงๆมีที่หนึ่งค้นพบใหม่ชื่อว่า 9,000 โบกด้วยแต่ยังไม่เปิด ตรงนี้เหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนี่ ขั้นตอนที่น้ำไหลน่าจะแบบกัดเซาะรุนแรงมาก แล้วก็ไปออกอยู่โซนนู้น ชาวบ้านมีการตั้งชื่อด้วยนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นโบกขนมครก เหมือนหลุมขนมครกเลยกุมภลักษ์เล็กๆน้อยๆ กระจายกันเต็มไปหมด แล้วก็ไฮไลท์ที่นี่ก็จะเป็นนี่เลยครับ โบกที่เป็นรูปแม็กกี้เมาส์ <laughs> เรามาตั้งไกลเพื่อมาดูสิ่งนี้นะครับ นี่น่าจะเกิดจากโบก3โบก นี่1 2 3แล้วก็ ขัดจนมันทะลุกันกลายเป็น3โบก ติดกันเนาะ